ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับพี่น้องอย่าเหลียวเบิ่งหมอเด้อพี่น้อง <laughs> หมอ หาน้องแม่มาเช้าของวันที่สาม เดือนกรกฎาคมนะครับผมมิถุนากรกฎาเออกรกฎาครับผมผมพี่น้อง <laughs> เดือนกรกฎาบ่าวบอยมากะมาหอดกับพากันปอกหน่อไม้ซอยกันนะครับปอกหน่อไม้ซอยกันแล้วก็ พากัน เอ่อเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ นี่พี่น้อง โซสีแล้วครับผมพี่น้องสี่โมงกว่าสี่ห้าโมงแล้วครับผมพี่น้องเบิ่งแน่ครับ ทำหน่อไม้ดองบัดนี้กะ คุณยายท่องก็รับหน้าที่เผาหน่อไม้ครับอันนี้ครับเบิ่งพี่น้อง นี่ แม่เพิ่นเผาไว้ครับผม หน่อไม้เผาครับ ที่ได้มามื้อนี้ครับ อีกอันนึงกะบ่าวบอยกะ หนึ่งครับผม ปอกหนึ่งนะครับ นี่พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้กะสีปอกหนึ่งครับผมพี่น้อง หนึ่งไส้ซึ่งครับอัดถุงไว้ถ้ากิน ช่วงหน้าแล้งพุ่นละครับผมพี่น้องพี่น้องเพิ่นอยากได้กะ เพิ่นกะสีมา อุดหนุนนะครับผมพี่น้องผู้เพิ่นบ่มีอยากมีกินกะเอาฝากเอาตอนเพิ่นครับผมพี่น้องครับ นี่เป็นหน่อไม้ที่บ่าวบอยสิเอาไปหนึ่งครับผมพี่น้องปอกเรียบร้อยครับ มาเบิ่งตัวหนึ่งครับตอนนี้หนึ่งค้างไว้อยู่ครับสองซึ่งครับผมเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ คุณยายทองนางเผาครับอันน้องใหม่พี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าว่าเห็นหน้าเห็นหัวก็เทียแล้วนะจ้า
<laughs> พี่น้องเฮงยอง
หมกมุ่นก็จะเนี้ยก็พายอ้นอันเตา
พี่น้องเพิ่นเฮงยองว่าคุณยายทองแต่เป็นสาวเพิ่นคือเป็นคือสิผู้งามเนาะเพิ่นว่า
อืมกันให้น้องเขาก็หลายจ้า
<laughs> งามบ่งามพี่น้องเบิ่งปากเบิ่งซุมื้อนี้ดิครับปากแดงๆ
จ้าแกยกเจ้ามาเนาะ
สีค้อนกระตาไปใส่ละนั่น
เอาไปหอยใส่ที่
<laughs> คุณยายทองรับหน้าที่เผาหน่อไม้มึงที่ครับโซโซสิเผาแล้วเด้อผู้เฒ่าเพิ่นนั่งเผาครับ มาบอยพี่เฮดินพี่โจกับพากันเฮ็ดหน่อไม้ซอยกันครับฟังทางปุ่นนะครับผมพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้ เอ่อหน่อไม้ที่บ่าวบอยหนึ่งไว้ครับกะสิเอาไปใส่ถุงครับผมวันนี้ครับกะสิเอาชุดใหม่มาลงครับผม เบิ่งคุ สภาพครัวพี่น้อง <laughs> อ่าอู้เหลืองแล้วเหลืองอุยหุยเลยจ้า พี่น้องครับได้ที่แล้วครับวันนี้บ้าบอสิเอาไปอ่าอัดใส่ถุงครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ ครับผม ควันหอมหอมควันหอมหอม
น้ำคนละ
ครับ ก็สิเอาทานใส่ไว้นะครับผมทานใส่ไว้แล้วก็สิเอาอีกชุดใหม่มาลงครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันครับพี่น้องผม
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ห้อยดินทีอีสาน สวัสดี เอฟ ซี บ่าวบอยครับ วันนี้บ่าวดินบ่าวบอยสิ มาเฮ็ดหน่อไม้อัดถุงนะครับหน่อไม้ที่ปลาไผ่ปลา ที่พากันไปหามาครับ ก่อนอื่นบ่าวดินก็ขอซุปก่อนครับ ถุงพลาสติก
ซุปถุงพลาสติก
สุดกับบ่ทันได้เปลี่ยนพี่น้องมาฮอดกับมาปอกหน่อไม้หนึ่งหน่อไม้ครับ
โอ้ย
แล้ว
นั่งหลายจนปวดหลังปวดแอวหมดครับผมพี่น้อง
แล้วก็จะเฮ็ดหน่อไม้อัดถุงนะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้หนึ่งตั้งนาทีนี่
ยี่ประมาณยี่สิบห้านาทีแล้วครับผมเพราะเพราะว่า ปกติก็ใส่ยี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบห้าประมาณนี้ครับบ่เกินนี้นะครับผม
นะครับ เราก็จะเก็บไว้ถนอมไว้นะครับนี่คือหน่อไม้หนึ่งครับ
สองซึงสองประถาด
ถุงพลาสติกพอบ่ล่ะบ่าวบอย
หมูพ่อ เอาแต่เอาแต่อันนี้ก่อนก็ได้
เอาใส่ลายเลย
เอาใส่ พอดีพอดี
นะครับใส่ถุงมือนะครับเพราะว่าเชื้อโรคจะไม่เข้าใน หน่อไม้ครับ อุ้ยคือฮ้อนแท้ล่ะ
ต้องจับไวๆนะครับ
โอ้ยบ่ฮ้อนแท้พี่น้องครับ
<laughs> เจ้าของห้องหน่อยสิ เอ
ใหญ่มือสัมผัสกับหน่อไม้ด้วยครับเพราะว่ามือเฮาอาจจะมี
อ
เชื้อโรคอิหยังลงไปในถุงครับ
แล้ว
พอปะ นี่ครับ ให้พี่น้องมาใกล้ๆนะ หน่อไม้หนึ่งไอห่วยๆครับ
นั่งโดนลายกับปวดหลังพี่น้อง ครับบัดนี้กับซีซีนครับพี่น้อง
กินแบบธรรมชาติครับ
ซีน ซีนแบบธรรมชาติแบบเอาน้ำลงเลยจ้า
อันนี้คือน้ำเปล่านะครับผมเท่ากับเอาเพื่อให้รีดอากาศออกครับ เพื่อบ่ให้อากาศเข้าในถุงครับ
อืมจุ่มลงไปเลยครับ
นั่น ยีปานยัง ที่บอกเอาไว้ เอา
ครับเนียนๆครับอย่าให้ล่มเขาครับพี่น้อง
ในร่มเขาครับ
ให้แต่อากาศเขาครับ อ่า
อากาศก็บ่ให้เขา
งามๆครับพี่น้องครับ สวยแล้วสวยแล้ว
เอาวะ เอาอยู่จะเป็นไง
ก็บ่เห็นแต่มัน อันนี้นะ
เรียกเอาเรียกเอา เอาใส่ได้หลายหน่อย
พอพอ จุ่มลงเลยครับพี่น้องเห็นไหมครับ จุ่มลงไปโหลดด้วยครับผมพี่น้อง
พี่น้องอาจจะบ่เห็นก็ได้ตอนจุ่มนะจุ่มแล้วตีกัน จุ่มอย่าให้น้ำเก่าถุงนะครับจุ่มแค่ให้อากาศออกครับ หน่อยให้เอาน้ำลงไหมครับ
ให้เอาน้ำน้ำ
หรือว่าจะใส่เล็กขีบก็ได้ครับแต่เล็กขีบเขาก็เอามาหนึ่งน้ำกันนะครับ เพื่อให้ให้ความร้อนขาเชื้อโรคครับ
ฆ่าเชื้อโรค สวยๆเลยครับเหลืองหุยๆแล้วจ้า เอา
แล้วก็จุ่มถุงลงไปครับพี่น้อง เพื่อให้ อากาศ รีดอากาศออกนะครับ
ครับผมพี่น้อง ครับจุ่มลงเลย
จุ่มแล้วค่อยลุดเอาลงไปนะครับ
เพราะว่าอากาศเพิ่นโดนน้ำนะเพิ่นเพิ่นก็หิดโตขึ้นมาเองครับผมพี่น้อง นี่พี่น้อง หมุนเลยครับหมุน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  มือบาดมาเด้พี่น้อง
ซึ่งนั่นหนึ่งแล้วบ่
ยังเดี๋ยวถ่าซึ่ง นะครับ นี่พี่น้องผม
ใช้ทำมันก็พอ
พอแล้ว
คนคนก็เลี้ยงที่สองสาม
เดี๋ยวจับคนทางยังทำดีๆ นี่ครับผมพี่น้อง จุ่มลงไปเลยครับพี่น้องผม บัว บัวนี่ว่าแม่น้ำเขาเด้พี่น้อง อ่าเราก็มุนปากถุงเลยครับ แล้วเขาก็จังมาสอนถุงอีกเทียนึงครับผมพี่น้อง นะครับ พี่น้องเราใหม่น้องงามๆครับผมพี่น้อง บัวลงไปเลย อะไรบัวปัจจุบัน
ก็จะได้ไม่เป็นสา
พี่น้องว่าบัวอะไรบัวบัวคืออะไร
ของให้เลย เอ็ดพอ
นะครับมัดเลยมัดเลย
นี่ว่ามันกินบ่บ้างบ่
อืม
ใช่ไหม
พี่น้อง เมื่อกี้ครับผม อัดถุงเราแบบงามเลยครับพี่น้อง
ว่าอะไรเป็นยังไง มันงามสำหรับข่อยเลย
เดี๋ยวคอยสิ
เออ
โอ้ยมันหลายหัวออก สองเนาะเออ ถึงพื้นที่ถุง อีกน้อยเออ
เบิ่งพี่น้องเฮ็ดไว้เป็นตากินบ่ครับเฮาเก็บหอยไว้ก็ได้ครับ
เอาหอยไว้หอยไว้ น้ำห้าวครับผม
อันนี้ต้องซ่อนถุงอีกที่หนึ่งนะครับ
ถุง
รอซ่อนถุงอีกครับ
ถุงจักสิพ่อบ่พ่อ บ่พ่อ
บอกเรื่องมาซื้อที่น้องแม่
ต้อง ต้องได้ไปซื้อใหม่
เจ้าซื้อ
ช่วงปวดเอว ซึ่งนี่เสียเรากับสิ่งยังอีกสองซึ่งผมนะครับผม
ยังไง มันจะมากกว่านี้ครับผมพี่น้อง ไม่เข้า อะไรอยู่ครับผมนั่งไม่อาบ ทำหอยก็ใส่ได้ขีดขีดอะไรได้ครับพี่น้องครับ เบียกระเบื้องได้แล้วจ้อยพี่น้องเอ้ย ไปอีกแล้วนะครับผมไม่เอาครับจะกินโดนครับผม ไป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  ยังอีก ตรงอีกก็ได้เดี๋ยวเขาถุงเสีย เออมัน เออไอ้ เนี่ย ตัวก็เลยมาแล้ว ไป ไปที่สุดดีเนาะมาในจุดไฟเนาะ มามากับแม่กันสินะครับพี่น้อง เรียนภาษาผู้สูง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
โอ้ปวดเอว ปวดเอวปวดเอว แล้วเต็มแล้ว พอแล้วพอแล้ว เขามีถุงอีกป่ะ
เบิดแล้ว
อีกใบป่ะ
โอ้ นี่ครับ
เดี๋ยวบ่บอยจะไปซื้อถุงกันครับถุงบ่พ่อพี่น้อง
แดดมาแล้วแดดวิ่งตากผ้าอ้อมได้นี่
ฝนตกพร้อมมา ก็สิเอาถุงมาซ่อนอีกสั้นหนึ่งครับอันนี้ก็บ่าวบอยสิเอาไป
ไปหนึ่งก้อนที่เครื่องหนึ่ง
โอ้ย เอาไปหนึ่งใส่ไฟก่อนครับผมพี่น้องเดี๋ยวมาติดตามกันครับ ครับหลังจาก ใส่ถุงเรียบร้อยนะครับผมพี่น้อง นะครับผมพี่น้องครับ หน่อไม้เหลืองๆอุยหุยอุยหุยเลยจ้า งามๆครับพี่น้อง ครับเขาก็ แปรรูป อาหารเอาครับผมพี่น้องครับเขา สามารถเฮ็ดได้ครับผมพี่น้อง ครับ หน่อไม้งามๆครับผมพี่น้อง สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่บ่าวบอยกะสีเอาไป หนึ่งอีกครับผมพี่น้องตัวที่ยังบ่ทันได้หนึ่งครับ มาครับพี่น้อง ทำหน่อไม้ช่วยหน่อยจ้า ใส่ไปเลยครับพอกระเทือนครับผมพี่น้อง รถบ้านกันแล้วด้วย หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ครับพี่น้อง
กรอบกรอบกรอบอ่อนๆ
หน่อกรอบๆเลยจ้า เป็นไงพี่น้องหน่อบักง่ายเลยครับ ถ้าออกให้เพิ่นสุกทั่วถึงครับพี่น้องตอนใหญ่เถอะเด้ครับ หมดแล้วครับหมดแล้ว หน่อสุดท้ายแล้วครับ โอ้ย เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปติดตามกันครับขอบคุณพี่น้องที่รับชมและให้กำลังใจบ่าวบอยเดนที่อีสานแล้วก็ไปเที่ยวดินที่อีสานเด้อพร้อมน้องเมฆน้องไอครับเจ็ดนาทีอีสานพาเลาะครับฝากตอนพี่น้องไว้เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา มื้อนี้บ่าวบอยก็ขอนำเสนอการถนอมอาหารนะครับจาก อ่าหน่อไม้นะครับผมพี่น้องฝากตอนพี่น้อง รับชมและเป็นกำลังใจให้นี้ด้วยครับพบพอกันไหมคลิปหน้าครับผมพี่น้องครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ ไอ้ โจมพี่เนี่ย ให้พี่เฮาดิน <laughs> พี่เฮาดินเป็น เอาไปข้างไฟก่อนครับผมพี่น้องตามมาเลยจ้า พี่น้องหน่อไม้สมก็มีครับ
น้ำฮ้อนแล้วน้ำฮ้อนแล้ว
น้ำกำลังเดือดบุดๆเลยครับ
ปิดฝาซึ่ง
ฟ้าซึ่งปิดได้ไหมหนอ มันหล่นแน่อยู่เลย ค่อยๆค่อยๆแงะโอเค โอเคครับ ผมลงหลายแตกบุแล้วนะ <laughs> นะครับมีหอดกอกสองพี่น้อง <laughs> เอาโคกไปข้างไว้พร้อม ครับเมืองหน่อไม้สมก็มีนะครับผมพี่น้อง หน่อไม้ดองครับเฮ็ดไว้หลายครับผมพี่น้อง นะครับ อาจ อาจพี่น้องอาจจะบ่เห็นนะครับของแซ่บอีสานอ้อยของแซ่บ ยังนะของแซ่บอีสานบ้านหอยดินนะครับผมพี่น้อง
อีสาน หน่อไม้ส้มครับ
ไอ้นิ่ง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  นี่ของแซ่บอีสานบ้านหอยดินครับ
หน่อไม้ส้ม
มีทุกอย่างเด้อครับผมพี่น้อง ยังไปติดตามน้ำกันอีกเด้อครับผมพี่น้องครับรอชมคลิปต่อไปรอให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับ
หน่อไม้ส้มเฮ็ดไว้ครับมื้ออื่นก็จั่งสิ
เมื่อเอิ้นกะสิให้แม่เพิ่นใส่ปุกครับ อันนี้บ่าวบอยกะสิไปซื้อถุงครับ ซื้อถุงมาใส่อีกหนึ่งชั้นครับแล้วก็เพื่อตัวที่หนึ่งนั่นครับผม บ๊ายบาย